ในหลวงรัชกาลที่สิบสั่งแม่ทัพกุ้งแล้ว เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของคนหนึ่ง ที่หลายคนรู้จักกันในนามแม่ทัพกุ้ง หรือพลโทบุญสินพาดกลาง เรื่องราวนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติของทหารคนหนึ่งครับ แต่มันคือบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความจงรักภักดีการทำหน้าที่และการเลือกเส้นทางชีวิตที่แท้จริง ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เมื่อถึงจุดหักเหของชีวิต เขาได้เลือกเส้นทางที่แสดงถึงหลักการ และความเชื่อมั่นของเขาอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวของพลโทบุญสินพาดกลาง ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจหลักการสำคัญอย่างหนึ่งก่อนครับ นั่นคือความเป็นกลางของสถาบันพระมหากษัตริย์ พลโทบุญสินได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ รวมถึงพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาลที่ผ่านมา ท่านเป็นกลางทุกอย่าง คำกล่าวนี้ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา มันสะท้อนถึงหลักการที่สำคัญยิ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงดำรงอยู่เหนือการเมืองเหนือพรรคพวก สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา ไม่ได้เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงเป็นหลักยึดเหนี่ยว ที่ยืนหยัดเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยทุกคน ไม่ว่าจะมีความคิดเห็นการเมืองอย่างไร ความเป็นกลางนี้เองที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพนับถือของคนไทยทุกยุคทุกสมัย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสามัคคีปองดอง ไม่ใช่สัญลักษณ์ของการแบ่งแยก และหลักการนี้เองครับที่กำหนดเส้นทางชีวิตของแม่ทัพกุ้งในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตเขาครับ ในช่วงหนึ่งของชีวิตของท่านพลโทบุญสินพาดกลางหรือแม่ทัพกุ้ง ได้เผชิญกับคำถามสำคัญคำถามที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบรับสั่งถามท่านนั่นคือ บุญสิน ใจคงเป็นองครักษ์ต่อไปหรือไม่ ลองนึกภาพดูครับคำถามนี้ไม่ใช่แค่การถามเรื่องตำแหน่งหน้าที่ธรรมดา มันคือคำถาม กับความมุ่งมั่นความจงรักภักดีและทิศทางชีวิตที่แท้จริง สำหรับคนทำงานคำถามแบบนี้อาจจะเทียบได้กับที่เจ้านายถามว่า คุณยังอยากทำงานที่นี่ต่อไหม แต่สำหรับทหารสำหรับราชองครักษ์คำถามนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก เพราะการเป็นองครักษ์ไม่ใช่แค่อาชีพมันคือการอุทิศชีวิตการยืนหยัดเฝ้าระวังการคุ้มครองรักษาสถาบันที่สำคัญที่สุดของชาติ และท่านพลโทบุญสินเขาได้ตอบคำถามนั้นด้วยความพร้อมด้วยความแน่วแน่เขาแสดงความพร้อมที่จะรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทต่อไป โดยไม่ลังเลใจ ผลลัพธ์ของการตัดสินใจครั้งนั้นคือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลโทบุญสินพาดกลางเป็นราชองครักษ์พิเศษตำแหน่งนี้ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมดามันคือเกียรติยศสูงสุดสำหรับทหารผู้หนึ่ง มันคือความไว้วางพระราชหฤทัยที่พระองค์ท่านมีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ แต่การรับเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่นี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักหน่วงยิ่งขึ้นครับ การแต่งตั้งให้เป็นราชองครักษ์พิเศษนั้นมาพร้อมกับเงื่อนไขสำคัญ เงื่อนไขที่ระบุไว้อย่างชัดเจนไม่มีคำกำกวมนั้นคือ ห้ามยุ่งกับการเมืองสี่คำนี้ฟังดูเรียบง่ายแต่มันมีความหมายลึกซึ้งอย่างยิ่ง ทำไมถึงมีเงื่อนไขนี้ก็เพราะว่า อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นกลางและทรงอยู่เหนือการเมือง ดังนั้นผู้ที่รับใช้ในพระองค์โดยตรง โดยเฉพาะราชองครักษ์พิเศษก็ต้องเป็นกลางเช่นกัน ถ้าราชองครักษ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไปสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกมองว่าเข้าข้างฝ่ายนั้นซึ่งนั่นขัดแย้งกับหลักการความเป็นกลางโดยการสิ้นเชิงครับเงื่อนไขนี้จึงไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพแต่เป็นการปกป้องความบริสุทธิ์ความเป็นกลางและความยิ่งใหญ่ของสถาบัน สำหรับพลโทบุญสินเงื่อนไขนี้ชัดเจนมากเขาเข้าใจและยอมรับอย่างเต็มใจ เขากล่าวว่าก็จบเลย หมายความว่าเมื่อเขายอมรับตำแหน่งนี้แล้วเส้นทางของเขาก็ชัดเจนเขาจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกต่อไปนี่คือการตัดสินใจที่สำคัญ การเลือกที่จะยืนหยัดเป็นกลาง การเลือกที่จะรับใช้สถาบันอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสการเมือง การตัดสินใจนี้จะถูกทดสอบในไม่ช้าครับ หลังจากที่พลโทบุญสินกลายเป็นราชองครักษ์พิเศษแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในจุดยืนของเขา มีพี่ๆน้องๆได้โทรศัพท์มาหาเขาด้วยน้ำเสียงที่อาจจะเร่งด่วนอาจจะหวังพึ่ง พวกเขากล่าวว่า เฮ้ย กุ้ง ช่วยหน่อย ไม่มีใครแล้ว คำถามนี้ ฟังแล้วน่าสงสาร ฟังแล้วเหมือนเป็นคำขอความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจ ในฐานะที่เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนร่วมงาน การที่มีคนมาขอความช่วยเหลือแบบนี้ คนส่วนใหญ่คงอยากช่วย แต่พลโทบุญสินเขาต้องมาเผชิญกับความขัดแย้งในใจ ระหว่างความรู้สึกอยากช่วยเหลือพี่น้อง กับหน้าที่และคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้ และในที่สุดเขาได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เขาปฏิเสธคำขอนั้น เขาขอให้เหตุผลที่ชัดเจนว่า ตนได้รับใช้พระเจ้าอยู่หัวแล้ว เขายืนยันว่าเขาถือเป็นทหารของพระเจ้าอยู่หัวต่อไป เนื่องจากเขาเป็นราชองครักษ์พิเศษแล้ว การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปฏิเสธคนที่เคยร่วมงานด้วย คนที่อาจจะเคยต่อสู้เคียงข้างกัน แต่พลโทบุญศิลป์เข้าใจว่าถ้าเขาตอบรับคำนั้น เขาจะละเมิดเงื่อนไขที่เขาให้ไว้ เขาจะทำให้สถาบันที่เขารับใช้เสียหาย เขาเลือกที่จะยึดมั่นในหลักการ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน นี่คือตัวอย่างของความเป็นมืออาชีพแท้จริง ของความซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญาของความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง แต่เรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่นี้ครับ พลโทบุญสินได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก เขากล่าวว่าผมไม่เอานะครับ อำนาจพอแล้ว คำพูดนี้มีความหมายลึกซึ้งมาก ในสังคมที่หลายคนไล่ตามอำนาจ ไล่ตามตำแหน่ง ไล่ตามความรุ่งเรือง พลโทบุญสินกลับประกาศอย่างชัดเจนว่า เขาไม่ต้องการอำนาจอีกแล้ว นี่ไม่ใช่คำพูดของคนที่แพ้ ไม่ใช่คำพูดของคนที่ยอมแพ้ แต่เป็นคำพูดของคนที่รู้จักตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจากชีวิต เขาได้ผ่านพ้นตำแหน่งต่างๆ ได้เห็นอำนาจ ได้สัมผัสอำนาจ และเขาพบว่าอำนาจนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตเขามีความสุข สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ คือการใช้ชีวิตอย่างมีหลักการ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่ต้องแบกรับความขัดแย้งในใจ การปฏิเสธอำนาจนี้ เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความผูกพันที่อาจทำให้เขาต้องทำหน้าที่ในสิ่งที่ขัดแย้งกับหลักของเขา เป็นการเลือกที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระในกรอบที่เขาได้กำหนดไว้เอง และเมื่อไม่ต้องการอำนาจแล้ว ท่านพลโทบุญสินพาดกลาง จะใช้ชีวิตอย่างไร คำถามของเขาเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย เขากล่าวว่าหลังจากเกษียณแล้ว เขาได้รับบำนาญหลวง ซึ่งเพียงพอที่จะเลี้ยงดูเขาได้แล้ว เขามีความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอยู่กับพี่น้องต่อไปอย่างเรียบง่าย เขากล่าวถึงความพอเพียงของชีวิตว่า อย่างน้อยก็มีข้าวเที่ยงกิน มีกาแฟหนึ่งแก้วและน้ำเปล่า และเขาบอกว่านั่นเพียงพอต่อความต้องการของเขาแล้ว ข้าวเที่ยง กาแฟหนึ่งแก้ว และน้ำเปล่า ฟังดูเรียบง่ายมากใช่ไหมล่ะครับ แต่นี่คือปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง นี่คือความเข้าใจในคำว่าพอเพียง ท่านพลโทบุญสินไม่ต้องการความหรูหรา ไม่ต้องการสิ่งฟุ่มเฟือย เขาต้องการแค่ชีวิตที่เรียบง่าย มีความสุขอยู่กับพี่น้อง มีอาหารกิน มีกาแฟดื่มตอนเช้าและมีน้ำ นี่คือชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง ไม่ต้องพึ่งพาอำนาจ ไม่ต้องพึ่งพาความเจริญรุ่งเรือง เขาได้ทำหน้าที่ของเขามาหมดแล้ว ได้รับใช้ชีวิต รับใช้สถาบัน อย่างเต็มความสามารถ และตอนนี้เขาก็ได้รับสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เรื่องราวของพลโทบุญสินพาดกลาง หรือแม่ทัพกุ้ง ให้บทเรียนสำคัญหลายประการกับเราครับ ประการแรกคือความสำคัญของหลักการและความเป็นกลาง สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราทรงเป็นกลาง เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคน และผู้ที่รับใช้สถาบันก็ต้องรักษาความเป็นกลางนี้ไว้ ประการที่สองคือความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ แม้จะมีแรงกดดัน พลโทบุญสินก็ยังคงยึดมั่นในหลักการของเขา ไม่ยอมประนีประนอม ไม่ยอมทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับความมั่นสัญญา ประการที่สามคือการเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต อำนาจตำแหน่งความรุ่งเรืองสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความหมาย ความสุขที่แท้จริง อยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีหลักการ มีศักดิ์ศรีและมีความพอเพียง และประการสุดท้ายคือความจงรักภักดีที่แท้จริง ความจงรักภักดี ไม่ได้วัดกันที่คำพูด แต่วัดกันที่การกระทำ พลโทบุญสินแสดงให้เห็นว่า ความจงรักภักดีที่แท้จริง คือการทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ การรักษาความเป็นกลาง และการไม่นำสถาบันที่รับใช้ไปใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน เรื่องราวของแม่ทัพกุ้ง หรือพลโทบุญสินพาดกลาง คือเรื่องราวของความกล้าหาญ ไม่ใช่ความกล้าหาญในสนามรบ แต่เป็นความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในหลักการของชีวิตตนเอง เป็นเรื่องราวที่สอนเราว่า บางครั้งการปฏิเสธก็คือการยืนยัน การปฏิเสธอำนาจก็คือการยืนยันในหลักการ การปฏิเสธความซับซ้อนก็คือการยืนยันในความเรียบง่าย ขอให้เรื่องราวนี้ครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านให้รู้จักยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง รู้จักพอเพียง และรู้จักความหมายที่แท้จริงของชีวิตครับ คำทำนาย ในยุครัชกาลที่สิบ หลวงปู่ศิลาทำนายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ของคำทำนายจากหลวงปู่ศิลาพระเกจิผู้นิมิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เผยให้เห็นถึงอนาคตของประเทศไทยในยุคปัจจุบัน ท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมไทยความขัดแย้งทางการเมืองที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นความแตกแยกระหว่างผู้คนที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน และความสูญเสียที่เกิดขึ้นในหลายมิติ หลายคนอาจเริ่มรู้สึกหมดหวังกับอนาคตของบ้านเมือง แต่ในห้วงเวลาที่มืดมิดที่สุดนี้เองครับหลวงปู่ศิลา ได้แสวงหาคำตอบจากภพภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ในห้วงสมาธิอันบริสุทธิ์หลวงปู่ศิลาเล่าว่าในนิมิตครั้งแรกท่านได้เห็นสายน้ำใหญ่ไหลผ่านพื้นแผ่นดินไทย สายน้ำนั้นเต็มไปด้วยความขุ่นมัวเหมือนแม่น้ำที่ปกคลุมไปด้วยโคลนตมน้ำสีน้ำตาลเข้มไหลอย่างรุนแรงพัดพาสิ่งต่างๆไปตามกระแส ท่านอธิบายว่าสายน้ำที่ขุ่นมัวนี้คือสัญลักษณ์ของความสับสนความขัดแย้งและความสูญเสียที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรามันเป็นภาพสะท้อนของกรรมเก่าแก่ที่สะสมมาช้านานจากการหนองเลือดจากความแตกแยกจากการบิดเบือนจากความโลภะที่ครอบงำจิตใจผู้คน แต่แล้วในนิมิตนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มขึ้น ท่านเห็นแสงสีทองส่องลงมาจากท้องฟ้าแสงนั้นค่อยๆแผ่ขยายลงมาสัมผัสกับสายน้ำที่ขุ่นมัวและอัศจรรย์เหลือเกิน น้ำที่เคยขุ่นมัวนั้นเริ่มใสขึ้นทีละน้อยโคลนตมเริ่มจมลงสู่ก้นน้ำและสายน้ำก็กลายเป็นสายน้ำใสสะอาดสะท้อนแสงแดดอันอบอุ่น ท่านเห็นหมื่นแสนดวงวิญญาณแห่งบุญบารมีลอยอยู่เหนือสายน้ำพวกเขาคือเทวดาที่มาช่วยชะล้างความมืดมนออกไป แต่ที่สำคัญครับ ท่านเห็นผู้คนนับล้าน ยืนอยู่สองฝั่งแม่น้ำ พวกเขาร่วมกันสวดมนต์ ภาวนา ทำบุญ และส่งพลังแห่งความศรัทธาเข้าสู่สายน้ำ และนี่คือข้อความสำคัญที่หลวงปู่ต้องการสื่อบ้านเมืองจะดีขึ้น ไม่ใช่เพราะผู้นำเพียงคนเดียว แต่เพราะประชาชนทุกคนร่วมกันสร้างบุญ ร่วมกันละความโกรธ ความเกลียด และหันมาร่วมมือกันด้วยน้ำใจที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ท่านย้ำว่าอย่าหมดหวัง แม้ในวันที่มืดที่สุด เพราะความสว่างกำลังเดินทางมา ดวงชะตาของเมืองไทยกำลังจะเปลี่ยนแปลงเหมือนพระอาทิตย์ที่กำลังจะโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ในนิมิตถัดมา หลวงปู่ศิลาได้เห็นภาพที่น่าอัศจรรย์ยิ่งขึ้น ท่านเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปรากฏขึ้นกลางผืนแผ่นดินไทย พระพุทธรูปองค์นั้นเปล่งรัศมีสีทองอร่ามไปทั่วทุกทิศ แสงนั้นไม่เพียงแต่แผ่ไปทั่วประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังแผ่ขยายไปถึงพรมแดนด้านนอก ไปสู่เพื่อนบ้าน ไปสู่ภูมิภาคอาเซียน และไปสู่โลก แสงแห่งพระพุทธองค์นี้ คือแสงแห่งสันติภาพ แสงแห่งเมตตา และแสงแห่งปัญญา มันจะนำพาความสงบสุขมาสู่มวลมนุษยชาติ และทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของภูมิภาค และที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือ ท่านได้เห็นดอกบัวดอกใหญ่ผุดขึ้นจากกลางแม่น้ำ ดอกบัวนั้นเริ่มจากดอกตูมเล็กๆ ที่จมอยู่ใต้น้ำโคลน แล้วค่อยๆงอกงามขึ้นมา ทะลุผ่านผิวน้ำ และผลิบานอย่างสง่างาม กลีบบัวสีขาวบริสุทธิ์แผ่กระจายออกไป เปล่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว ดอกบัวนี้คือสัญลักษณ์ของประเทศไทย แม้จะต้องผ่านความทุกข์ยาก แม้จะต้องจมอยู่ในโคลนตมแห่งความขัดแย้ง แต่สุดท้ายแล้วเราจะพ้นน้ำ จะผลิบานอย่างสวยงาม และให้โลกได้เห็นความงดงามแห่งอารยธรรมสยาม หลวงปู่ยังได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบาจากฟากฟ้า เสียงนั้นไพเราะและเต็มไปด้วยความสงบ เป็นเสียงของเทวดาหมื่นองค์แสนองค์ที่กำลังบทสวดธรรมะ พวกเขาบอกกับท่านว่า ถึงเวลาแล้วที่บ้านเมืองจะได้รับการคุ้มครองใหม่ การชำระกรรมเก่ากำลังจะสำเร็จ และยุคใหม่แห่งความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะมาถึง และหนึ่งในมิติที่สำคัญที่สุดของหลวงปู่ศิลาคือ การเห็นภาพของผู้นำใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ท่านเห็นชายคนหนึ่ง ยืนอยู่บนยอดภูเขาสูง เขามองลงมายังพื้นแผ่นดินไทย ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงบ ไม่ใช่สายตาของคนที่กระหายอำนาจ ไม่ใช่สายตาของคนที่ต้องการชื่อเสียง แต่เป็นสายตาของผู้ที่มีเมตตา ของผู้ที่ปรารถนาอย่างแท้จริงว่าจะเห็นประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ผู้นำคนนี้มีลักษณะพิเศษหลายประการ หลวงปู่ได้อธิบายไว้ ประการแรก เขาเป็นผู้มีคุณธรรม และเขาจะใช้ปัญญาและศีลธรรมเป็นเข็มทิศนำพาแผ่นดิน ไม่ใช่ใช้อำนาจหรือเงินทอง เขาจะตัดสินใจด้วยยุความยุติธรรม ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และจะทำให้คนทุกกลุ่มรู้สึกว่าได้รับการรับฟัง ประสบการณ์ที่สอง เขามีบุญบารมีติดตัวมาจากชาติปางก่อน นี่ไม่ใช่นักการเมืองธรรมดาที่มาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน แต่เป็นผู้ที่ถูกส่งมาเพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ เพื่อฟื้นฟูบ้านเมือง เพื่อนำพาประชาชนออกจากความมืดมิด ประการที่สาม เขาจะอยู่เคียงข้างประชาชน ไม่ใช่อยู่เหนือประชาชน เขาเข้าใจความทุกข์ยากของคนทุกชนชั้น ตั้งแต่ชาวนาชาวไร่ในชนบท ไปจนถึงผู้ประกอบการในเมือง และเขาพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่พูดเพื่อหาเสียง และการมาถึงของผู้นำนี้จะเกิดขึ้นผ่านการเลือกตั้งครั้งสำคัญ หลวงปู่ทำนายว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะแตกต่างจากที่เคยเป็นมา ผู้คนจะตื่นตัวมากขึ้น จะใช้ปัญญามากกว่าอารมณ์ และจะเลือกผู้ที่มีคุณธรรมแท้จริง ไม่ใช่เลือกตามสีเสื้อหรือกลุ่มการเมือง เมื่อผู้นำคนใหม่เข้ามา การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เปรียบเหมือนการเปลี่ยนทิศทางลมจากมรสุมที่นำความทุกข์มา กลายเป็นสายลมเย็นที่พัดพาความสงบความเจริญ และความมั่นคงกลับคืนมา พรรคการเมืองที่เคยต่อสู้อย่างดุเดือด จะเริ่มหันหน้ามาคุยกัน จะเริ่มเห็นความสำคัญของการร่วมมือเพื่อแผ่นดิน มากกว่าการแย่งชิงอำนาจเพื่อตนเอง เศรษฐกิจที่เคยซบเซาจะเริ่มฟื้นตัว การศึกษาจะได้รับการปฏิรูปอย่างแท้จริง กองทัพจะกลับมาทำหน้าที่ปกป้องประเทศอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ต่างประเทศจะดีขึ้น ประเทศไทยจะได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ชื่อเสียงของสยามจะกลับมาสง่างามบนเวทีโลกอีกครั้ง อีกหนึ่งมิติที่สำคัญของหลวงปู่ศิลาคือ การเห็นความสงบสุขกลับคืนมาสู่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งยืดเยื้อมานาน ท่านเห็นภาพบริเวณชายแดนที่เต็มไปด้วยเสียงปืน ควันไฟ และเสียงร้องไห้ของผู้บริสุทธิ์ ค่อยๆเงียบสงบลง เหมือนมีพลังบางอย่างมาดับไฟแห่งความเกลียดชัง ที่ลุกโชนมาอย่างช้านาน ทหารที่เคยยืนประจันหน้ากันด้วยอาวุธ ค่อยๆวางอาวุธลง พวกเขาเริ่มมองหน้ากันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่สายตาของศัตรู แต่เป็นสายตาของพี่น้องที่แบ่งปันความเชื่อ วัฒนธรรม และรากเหง้าเดียวกัน หลวงปู่อธิบายว่าทุกสงครามย่อมจบลงด้วยความตาย แต่ทุกสันติภาพเริ่มต้นด้วยความเมตตา และความเมตตานี้จะเกิดขึ้นจากการที่ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองประเทศหันกลับมา สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน นั่นคือพระพุทธศาสนา ท่านเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ถูกสร้างขึ้นกลางพรมแดนเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและความร่วมมือผู้คนจากทั้งสองฝั่งมาร่วมกันสร้างมาร่วมกันบูชาและมาร่วมกันสวดมนต์ภาวนา ศาสนาจะกลายเป็นสะพานเชื่อมความรักความสงบไม่ใช่กำแพงแบ่งแยกวัฒนธรรมประเพณีและศิลปะที่มีร่วมกันจะถูกนำมาแลกเปลี่ยนเฉลิมฉลองและสืบทอดร่วมกันเมื่อความขัดแย้งยุติลงสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นชายแดนที่เคยเป็นแนวรบจะกลายเป็นประตูการค้าการท่องเที่ยวและความเจริญรุ่งเรืองชาวบ้านที่เคยต้องอพยพหนีภัยสงครามจะกลับมาสร้างบ้านเรือนทำมาหากินและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขการค้าชายแดนจะเฟื่องฟูเกษตรกรจะได้ส่งผลผลิตข้ามพรมแดนอย่างสะดวกการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและศาสนาจะเติบโตนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจะมาชมโบราณสถานอันงดงามของทั้งสองประเทศและที่สำคัญที่สุดเด็กๆจะได้เติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากความรุนแรงพวกเขาจะไม่ต้องได้ยินเสียงปืนไม่ต้องเห็นความตายและจะได้เรียนรู้ว่าเพื่อนบ้านคือพี่น้องไม่ใช่ศัตรูนี่คือภาพแห่งอนาคตที่หลวงปู่ได้เห็นและท่านเชื่อมั่นว่าจะเกิดขึ้นจริงเพราะนี่คือผลแห่งบุญกุศลที่ผู้คนทั้งสองประเทศได้สร้างสมกันมาครับเมื่อบ้านเมืองสิ้นสุดความขัดแย้งเมื่อคนไทยหันหน้ามาสามัคคีกันและเมื่อความสงบสุขกลับคืนมาสิ่งที่รออยู่คือยุคทองแห่งความรุ่งเรืองหลวงปู่ศิลาได้เห็นภาพอนาคตของประเทศไทยที่งดงามเหลือเกินท่านเห็นท้องทุ่งกว้างใหญ่ที่อุดมไปด้วยผลผลิตทางการเกษตรข้าวที่ปลูกงอกงามเต็มทุ่งนารวงข้าวสีทองชาวนาชาวไร่มีรอยยิ้มบนใบหน้าเพราะพวกเขาได้รับราคาที่เป็นธรรมและไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้สินประเทศไทยจะกลับมาเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริงผลผลิตทางการเกษตรของเราจะได้รับการยอมรับว่ามีคุณภาพสูงสุดปลอดภัยและยั่งยืนเศรษฐกิจจะเฟื่องฟูอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนการค้าขายเจริญรุ่งเรืองผู้คนมีงานทำมีรายได้มั่นคงความเหลื่อมล้ำจะลดน้อยลงเพราะการกระจายความมั่งคั่งที่เป็นธรรมการท่องเที่ยวจะกลับมารุ่งเรืองเกินกว่าแต่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงจิตวิญญาณชาวต่างชาติจะมาแสวงหาความสงบมาศึกษาธรรมะมาฝึกสมาธิและมาซึมซับวิถีชีวิตที่สมดุลของคนไทยวัดวาอารามจะคึกคื้นด้วยผู้คนที่มาทำบุญฟังธรรมและปฏิบัติธรรมศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะถูกฟื้นฟูไม่ใช่เพียงแค่เป็นพิธีกรรมแต่เป็นวิถีชีวิตที่แท้จริงการศึกษาจะได้รับการปฏิรูปอย่างจริงจังเด็กไทยจะได้รับโอกาสเรียนรู้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเกิดในครอบครัวใด ความรู้จะเชื่อมโยงกับคุณธรรม เด็กจะได้เรียนรู้ทั้งวิชาการและภูมิปัญญา ทั้งวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ ระบบสาธารณสุขจะเข้มแข็ง ประเทศไทยจะกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านสุขภาพของโลก ทั้งการแพทย์แผนปัจจุบัน และการแพทย์แผนไทยจะถูกบูรณาการอย่างลงตัว ศิลปินไทย ดนตรีไทย และหัตถกรรมไทย จะได้รับการยอมรับในระดับสากล ผู้คนจากทั่วโลกจะมองประเทศไทยในฐานะดินแดนแห่งความงดงาม ทั้งทางวัตถุและจิตวิญญาณ นี่คือยุคทองที่หลวงปู่ศิลาได้เห็น และมันจะเกิดขึ้นด้วยพลังของเราทุกคน ไม่ใช่แค่รอคอยให้ผู้นำมาแก้ปัญหา แต่เราต้องร่วมมือกัน ร่วมสร้างบุญกุศลร่วมกัน และร่วมกันพัฒนาบ้านเมือง